ครับสำหรับประเด็นในเรื่องของชุมชนในวันนี้นะครับเราจะไปดูกันกรณีของฝาท่อระบายน้ำบริเวณทางเข้าถนนซอยสหกรณ์ 4 นะครับเขตลาดพร้าวซึ่งหลังจากเราได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็พบว่าฝาท่อระบายน้ำบริเวณนั้นมีการยุบตัวลงจนเกือบจะหล่นลงไปในท่อนะครับทำให้รถที่สัญจรไปมาต้องหักหลบจนเกิดเหตุเฉี่ยวชนบ่อยครั้งครับ จุดปัญหาแห่งนี้อยู่ที่บริเวณทางเข้าซอยสหกรณ์ 4 จากฝั่งหมู่บ้านตอรวมโชคซึ่งเส้นนี้มีรถสัญจรเข้าออกอยู่ประจำเนื่องจากเป็นทางลัดที่เชื่อมระหว่างถนนโชคชัย 4 กับถนนนาคนิวาสโดยทีมข่าว Hitnews ได้ลงตรวจสอบพื้นที่หลังได้รับแจ้งเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับพบว่าฝาท่อระบายน้ำได้ยุบตัวจนเกือบจะหล่นลงไปในท่อระบายน้ำแล้วทีมข่าวจึงได้เข้าไปสอบถามกับชาวบ้านที่อยู่อาศัยในละแวกนั้นก็ทราบว่าสาเหตุเนื่องจากเมื่อช่วงหน้าฝนปีที่แล้วทางสำนักงานเขตลาดพร้าวได้มีการนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่มาตั้งไว้ที่บริเวณนี้เพื่อระบายน้ำในพื้นที่หมู่บ้านตอรวมโชคที่มีปัญหาน้ำท่วมขังเป็นประจำในช่วงฝนที่ตกหนักและเมื่อช่วงต้นปี 54 หลังจากผ่านฤดูฝนไปแล้วเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตลาดพร้าวจึงได้มีการย้ายเครื่องสูบน้ำออกไปแล้วทำการปิดฝาท่อให้ตามเดิมแต่ด้วยเหตุใดไม่ทราบถึงมีการปิดฝาท่อที่ไม่เรียบร้อยปล่อยให้ยุบลงไปแบบนี้กว่า 2 เดือนแล้วทำให้รถที่ออกมาจากซอยสหกรณ์ 4 ต้องเบี่ยงหลบกินเลนไปแล้วมีเหตุเฉี่ยวชนกับรถที่สวนเข้ามาบ่อยครั้งซึ่งปัญหาดังกล่าวนี้อยากฝากถึงสำนักงานเขตลาดพร้าวให้มาทำการซ่อมแซมเปลี่ยนฝาท่อเป็นการเร่งด่วนก่อนที่จะเกิดเหตุเสียหายถึงขั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ